วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ Isuzu X-series Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ติดตามมาชมครับ อัตราเร่งออกตัวเนี่ยด้วยอัตราทดเกียร์หนึ่งที่มีถึง สามจุดหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ออกปืดกดแรงหน่อยนี่เปลี่ยน สอง ทันทีเลยครับ เห็นเป็นรถปิกอัพ สี่ ประตูแบบนี้ปัจจุบันแน่นอนครับ กล้องถอยหลังมองรอบตัวทุกอย่าง ติดตั้งมาให้เอาไว้ อย่างดีทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ Isuzu X-series Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Z หรือว่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ C นะครับ แน่นอนครับ พอเป็น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะ รหัสเครื่องยนต์ก็คือ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สี่ สูบเรียงเพลาเหลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็ สี่ วาล์วต่อสูบ มีเทอร์โบแปรผันหรือว่า วี จี เอส Turbo เข้ามาช่วยอัดอากาศ พร้อมด้วยอินเตอร์คูลเลอร์มาช่วยระบายความร้อนได้อีกทางหนึ่ง กำลังของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเมื่อทำงาน สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์ อัตโนมัติเดินหน้า หก จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ หก สปีด หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัวนี้ แม่เครื่องเงียบครับ สตาร์ทขึ้นมาเงียบเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว อาการสั่นมีน้อยมากนะครับ แล้วก็อัตราเร่งออกตัวเนี่ยด้วยอัตราทดเกียร์หนึ่งที่มีถึง สามจุดหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ออกปืดกดแรงหน่อยนี่เปลี่ยน สอง ทันทีเลยครับนะเพราะอัตราทดเยอะๆแบบนี้แล้วก็ไล่ลงมาที่ สอง ที่เกียร์ สอง ก็คือ สองจุดศูนย์เก้าศูนย์ นะก็ลดการกระชากลงมาหน่อยก็คือไล่อัตราทดลงมาได้ดีครับ ผมออกมาแล้วก็ลองขับในเมืองครับรถเยอะๆการจราจรหนาแน่นหน่อยก็ยังซอกซอนได้ดีแล้วก็ความได้เปรียบก็คือความสูงของตัวรถครับมันทำให้ตำแหน่งของคนขับเนี่ยอยู่สูงเพราะฉะนั้นพอตำแหน่งของคนขับอยู่สูงเนี่ยมันก็มองทัศนวิสัยได้รอบด้านมองข้ามหลังคารถเก๋งไปอีกสองสามคันทำให้เราสามารถประเมินสถานการณ์เบื้องหน้าได้ดีแล้วก็แน่นอนพอรถแบบนี้โครงสร้างพื้นฐานเป็นรถปิกอัพเนี่ยมันก็สามารถรองรับสภาพผิวถนนได้ทุกรูปแบบว่าอย่างนั้นดีกว่าเลือกลายดอกยางให้เหมาะสมเลือกเติมลมยางให้ดีเท่านั้นแหละไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรขับไปเที่ยวไหนๆขนสัมภาระได้เยอะอยากซื้ออะไรจอดซื้อได้แล้วก็ที่สำคัญคือสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยเหลือเกินขับดีขับสนุกคันหนึ่งครับเอาไว้ใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งครับ ชื่อรุ่นเต็มๆของรถยนต์คันนี้เนี่ยคือ Isuzu X Series Highlander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ C หรือว่า Z นะครับ ก็ พอเป็น X Series นี่จะเห็นว่าเขาก็ต้องมีสัญลักษณ์ความเป็น X Series ครับ สติ๊กเกอร์ลายกากบาทคือตัว X แล้วก็แน่นอนครับ เจ้า badge หรือว่าตราของ Isuzu เนี่ยจะเป็นสีแดงสดใสขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ ความเป็น X Series แล้วก็พอรุ่นใหม่นี่ก็แซมขึ้นมาหน่อยทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมามากขึ้น เห็นเป็นรถปิกอัพ สี่ ประตูแบบนี้ปัจจุบันแน่นอนครับ กล้องถอยหลังมองรอบตัวทุกอย่างติดตั้งมาให้เอาไว้อย่างดีทีเดียว แล้วก็พอเป็นรุ่น X Series Highlander รุ่นนี้นะครับ ล้อ Max เขาทำออกมาสวยครับ ผมว่าเท่เลย เป็นสี Glossy Black แล้วก็เรื่องของเจ้าแผงด้านล่างนี่ก็ออกมาเป็นลายแบบเคฟราเพราะฉะนั้นรถแบบนี้แหละครับ เป็นรถที่ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อมักจะเป็นคนที่ซื้อไปใช้แบบที่เรียกกันว่า personal use หรือว่าใช้ส่วนตัวมากกว่า เพราะฉะนั้นพอเป็น X Series แบบนี้เขาจึงมีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบนี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกียร์อัตโนมัติโดยเฉพาะยิ่งพอมีอิเล็กทรอนิกส์มีอะไรเนี่ยมันขับได้ง่าย ขับได้สะดวกมากขึ้น ลองดูครับ รถที่ขับเคลื่อนสองล้อยกสูงหน่อย ที่เรียกกันว่า Highlander ไปได้ในทุกสภาพผิวการจราจรแบบนี้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ที่ลือกันว่าประหยัดน้ำมันนักหนานั้น ลองขับดูแล้วตอบตัวเองครับ